สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพฤษภนะฮะดูได้ทั้งลัคนาดูได้ทั้งลัคนาและดูได้ทั้งราศีนะครับนะฮะดูในที่นี้แหละจะลัคนาหรือราศีอะไร จะเป็นลัคนาพฤษภหรือราศีพฤษภดูช่องนี้แหละครับนะฮะ พฤษภเนี่ยฮะอันเดียวกันครับผมนะฮะ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกันยายนนะครับดาวสมผุดในกระดานนี้สมผุดในวันที่1กันยายนเอาเริ่มกัน ลัคนาพฤษภราศีพฤษภ ดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ตัวเองไปอยู่ไหนตัวเองไปอยู่ในสหัชชะนะฮะ จะบอกว่าช่วงนี้ มีการติดต่อประสานงานมากในเดือนกันยาเนี่ยตัวเองจะต้องติดต่อประสานงานค่อนข้างจะเยอะหน่อย นะฮะ อาจจะร่วมกับญาติหรือว่าเพื่อน มีญาติหรือเพื่อนสนิทญาติสนิทเพื่อนสนิทเข้ามาร่วมในการติดต่อประสานงานครั้งนี้หรืออาจจะติดต่อคนเดียวก็ได้เพราะว่า พฤษภ สหัชชะเนี่ยเรือนสหัชชะเนี่ยเขาแปลว่าติดต่อสื่อสารนะฮะญาติเพื่อนติดต่อคนเดียวก็ได้ร่วมกับญาติร่วมกับเพื่อนก็ได้หรือยังไงก็ได้ นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าไปใครๆนะญาติเพื่อนตัวเองทำคนเดียวหนึ่งในเนี้ย จะเกิดขึ้นอย่างนี้ นะครับ มีเกตอยู่ด้วย ช่วงนี้การติดต่อออกจะยุ่งยุ่งสักหน่อยวุ่นวุ่นสักหน่อยนะครับยุ่งทั้งยุ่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 งวุ่นวุ่นนี่แหละนะฮะ ทีนี้ ติดต่อครั้งนี้ราบรื่นไหมเอาละติดต่อราบรื่นไหมทีนี้จะบอกว่าราบรื่นไหม หันกลับไปดู ท่านทักษาดูฮะ ถ้าใครตามคลิปผมจะรู้เลยว่าผมได้แนะนำไปแล้วนะฮะแนะนำไปแล้วว่าทักษาดีร้าย เขาดูกันอย่างไรนะฮะถ้าไม่ทราบก็ย้อนกลับไปดูหรือ ท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีลงว่าวิธีการหาทักษานะฮะทีนี้ ถ้าเกิดเป็นทักษาดีล่ะดีคืออะไรฮะดีมากๆก็เป็นสีเป็นเดช นะฮะ จะเป็นบริวารอายุมูละ อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเรียกว่ากลางกลาง กลางๆก็ถือว่าดีครับไม่ได้เสียยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นคือการกินี ถ้าการกินีแล้วก็ วุ่นชะมัดเลยแก้ยากชะมัดเลยนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้นะแต่เหมือนกับว่าแทนที่จะแก้นิดเดียวก็จบแล้วอันนี้ติดนู่นติดซ้ายติดขวา กว่าจะแก้จบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้แต่จบไหมจบ <laughs> จบไหมจบแต่ถ้าเป็นสี เฮ้ยมันแบบมันเลื่อนไปเลยอะติดต่ออะไรเนี่ย มันเข้าแบบว่าเข้าล็อกโชะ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  สะดวกอะ สะดวกอะติดต่อแม่มันสะดวกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นสีนะฮะ ทีนี้ ตัวเองไปอยู่ในการติดต่ออะไรดีล่ะ ติดต่ออะไรดีล่ะ มาดูการเงินก่อน นะฮะเดี๋ยวก็จะเจอว่าติดต่ออะไรดีนะฮะไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจออ๋อมันเรื่องนี้นี่เอง อันดับแรกตัวเองไปอยู่ในภพการติดต่อจะติดต่อคนเดียวติดต่อร่วมญาติร่วมกับเพื่อนอันนี้ได้ทางนั้นทีนี้มาดูตังก่อน การเงินของ ราศีลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเงินของคุณคือดาวพุธนะพุธไปไหนพุธไปไหนพุธไปไหน พุธไปอยู่สิงห์นะฮะสิงห์เป็นอะไร สิงห์คือพันธุครับ พันธุแปลว่าอะไร ญาติผู้ใหญ่ ครอบครัวพ่อแม่ ถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็บ้านที่ดินยานยนต์อ้าวเงินเงินทองทองไปอยู่ในพันธุนะฮะและพันธุเนี่ย เจ้าเรือนเขาคือดาวอาทิตย์เอาอาทิตย์อยู่ด้วยสิแน่ๆละทีนี้นะแน่ๆละทีนี้นะแน่ๆละทีนี้นะ อาจจะต้องบอกว่า เงินเงินทองทองไปอยู่ในพันธุ มีการอะไรฮะมีการใช้เงิน หรือได้เงินก็ได้ บางทีใช้เงินในที่นี้ไม่ได้เสียหายนะครับ ซื้อมาแล้วขายไป หรือเอาเงินไปซื้อมาเพื่อได้สิ่งที่ต้องการอย่างนี้ก็ได้เพราะดาวพุธนอกจากเป็นการเงินคุณแล้วเข้ามาจากเจ้าเรือนราศีกันด้วย นะเข้ามาจากเจ้าเรือนราศีกันด้วยแสดงว่า ราศีกันเนี่ยคือปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าอะไรฮะปุตตะแปลว่า บุตรลูกอะ ลูกน้อง บริวารคนที่คุณดูแลเอาใจใส่คนที่คุณดูแลอย่างเงี้ย ไม่ใช่เอาใจใส่คนที่คุณดูแล บริวาร นะครับ ลูกน้องบริวารอะไรพวกเนี้ย การลงทุนใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆในพันธุมีการใช้เงินเข้ามาแสดงว่าเอาเงินไปลงในพันธุเพื่ออะไรฮะเพื่อจะเอาเงินไปลงในอสังหาหรือเปล่าหรือว่าเอาเงินไปลงกับยานยนต์หรือเปล่าเพราะพันธุนี่บ้านที่ดินยานยนต์ นะฮะเอาเงินไปลงกับของพวกนี้ไหมนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้คืนมาเพราะว่ามีความยินดีร่วมด้วยนี่ประมาณอย่างนั้น หรือบางคนก็ซื้อเฉยๆซื้อมาอยู่เนี่ยเราว่าไอ้ที่เราอยู่นี่แหละมันก็เป็นผลประโยชน์นะฮะ ซื้อรถมาใช้ไอ้ที่คุณขับอ่ะมันก็เป็นผลประโยชน์นะครับ นะฮะ ทีนี้ ที่ราศีกันเนี่ย นะฮะดาวพุธเนี่ยย้ายมาอยู่ที่สิงห์แต่ที่สิงห์เนี่ย เขามีอังคารอยู่เขามีอังคารอยู่นะฮะอังคารเป็นใครล่ะ อังคารมาจากพิจิกก่อนมาจากเมษมาจากพิจิกเอาพิจิกล่ะ พิจิกคืออะไรฮะ พิจิกเนี่ยเขาคือปัตตนิครับ นะฮะในความยินดีครั้งนี้มีปัตตนิร่วม ปัตตนิแปลว่า คู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ในความยินดีครั้งนี้ คู่สัญญาก็อยู่คู่ครองก็อยู่ นะฮะแสดงว่ามีคู่ครองหรือไม่ก็คู่สัญญาเนี่ย เข้ามาร่วมในความยินดีคือสิ่งที่จะได้มาในครั้งนี้ อันนี้น่าจะมีคู่สัญญาไอ้เรื่องของคู่สัญญาแสดงว่าอะไรฮะ มันน่าจะติดต่อธนาคารก็ได้ฮะคู่สัญญานี่ธนาคารก็เป็นคู่สัญญาคุณไปเซ็นสมมุติอะซื้อบ้านซื้อรถเงี้ยไฟแนนซ์ธนาคารนั่นน่ะคู่สัญญา หรือคู่ครอง เซ็นร่วมอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเนี่ยอังคารเขาอยู่เงี้ยประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณอย่างนี้และทีนี้ อังคารเนี่ย ยังมาจากที่เมษด้วย ที่เมษเนี่ย เขาเหมือนกับว่า เป็นเรือนวินาศนะฮะ จะบอกว่าวินาศนะแปลว่าวินาศใช่ฮะเสียหายก็ได้แต่อย่าทายเสียหายสักทีเดียวคือวินาศนะเนี่ยเสียหายทายได้นะไม่ใช่ทายไม่ได้ นะฮะ ทางไกลก็ได้ครับ เบื้องหลังก็ได้แสดงว่า คุณอาจจะไปซื้ออสังหาหรืออาจจะซื้อยานยนต์แต่ต้องมีคู่ครอง ร่วมหรือร่วมในที่นี้อาจจะเป็นเบื้องหลังอะเบื้องหลังในที่นี้คือการค้ำประกันก็ได้นะครับคำว่าเบื้องหลังอะ อ้าวคุณซื้อคนค้ำเนี่ยอยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนให้สัญญาผ่านไง เนี่ย เป็นอย่างนี้ก็ได้ นะมันยังมีความหมายมากกว่านี้อีกเยอะเลย นะแต่เรายกตัวอย่างทั้งหมดอะ คงจะไม่สะดวกหรอกครับ <laughs> คงจะไม่สะดวกผมก็พยายามจะ ยกตัวอย่างให้ดูเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ดูอะนะแต่มันยังเป็นอย่างอื่นได้อีกนะฮะ ครั้งนี้ ความยินดีครั้งนี้วินาศนะเนี่ยวินาศมาด้วย มันมีความเสียหายเล็กๆมันมีความเสียหายเล็กๆนะฮะพอมีความเสียหายเล็กๆเหมือนกับมีปัญหาล่ะ ก็ได้ฮะมีปัญหาก็ได้ มีปัญหาให้แก้แต่แก้ได้ไหมแก้ได้ฮะเพราะตรงเนี้ยก็ไม่ได้เกเรอะไรมากมายเลยนะอังคารก็ไม่ได้เกเรในช่วงนี้พอไหวนะพอไหวครับ <laughs> อังคารไม่เกเรก็แสดงว่าคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา เขาไม่เกเรเนี่ยแต่อาจจะมีวินาศนะมาด้วยนี่นะฮะอาจจะมีปัญหาอะไรเล็กๆหรือติดขัดอะไรหน่อยๆ เอาเถอะนะแก้ไขนิดเดียวเดี๋ยวก็หลุดแล้ว มันต้องดูอันดับแรกก็ต้องดูพระศุกร์มาดีมาร้ายก่อนเนาะ ถ้าพระศุกร์มาร้ายไอ้ปัญหานี้แหละ ปัญหาครั้งเนี้ย เรื่องเงินเรื่องทองยังไม่เท่าไหร่ฮะไอ้เรื่องสำคัญเนี่ยมันเรื่องคู่หุ้นส่วนคู่ครองกับคู่สัญญาเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างติดขัดอยู่หรือเปล่าล่ะ ถ้าตรงนี้เป็นกาลีอันนี้ก็ติดขัดเยอะหน่อยถ้าสมมติเป็นสี เล็กๆน้อยๆเอกสารไม่ครบไปเอามาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยลืมเอกสารไว้ที่บ้านเนี่ยเล็กๆน้อยๆเงี้ยเดี๋ยวไปเอามาให้นะเดี๋ยวส่งไลน์ให้ก็ได้ไม่ต้องมาหรอกกลับไปบ้านถ่ายรูปส่งไลน์ให้ก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้นเท่ากับว่า ต้องบอกว่า พฤษภในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย นะฮะมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับอสังหาครับยืนยันฮะ มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับอสังหา นะฮะ ทีนี้ มันมีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้ดาวศุกร์ดาวอังคารเนี่ย นะฮะ มันมี อริคือดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ยเขายังเป็นอริด้วยแสดงว่าการติดคือในการติดต่อครั้งเนี้ย มันมีปัญหาซ่อนอยู่อ่ะเขาบอกแล้ว คุณจะวุ่นวุ่นเรื่องการติดต่อและมีปัญหาอะไรอยู่ด้วยแต่ตรงเนี้ยถ้าทักษะมาดีหรือ ดาวเดิมก็ไม่ได้เกเรอยู่แถวนี้ ปัญหาเนี้ยเรื่องเล็กๆฮะ แก้แบบว่าปิ้วสบาย แต่ถ้าเป็นกาลกินีขึ้นมา ปัญหานี้จะโตขึ้นมาเลย ลืมนั่นลืมนี่เอาเอกสารไม่ครบเอาถ่ายไม่ครบอะไรวะเนี่ยเอาลืม <laughs> นะคือยังไงอ่ะจะกาลีหรือจะเป็นสีไอ้ส่วนของพันธุเนี่ยอสังหาหรือว่ายานยนต์เนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะดีงาม อันนี้ค่อนข้างจะดีงามนะอันนี้ค่อนข้างจะดีงามคือมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับอสังหาละในเดือนกันยาเนี่ยสำหรับพฤษภเนี่ย นะก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะ ดาวศุกร์คุณเนี่ยมันค่อนข้างจะตำแหน่งยังไงล่ะ นะในปีนี้ในเดือนนี้ปีนี้ เขามาเป็นอะไรบริบทเขาเป็นใคร นะฮะอย่าให้คือมันมีทั้งหมด8ทักษะหนึ่งเดียวคือกาลีอีกต้อง7อย่างเนี่ยเขาเป็นความดีงามทั้งหมด <laughs> เขาเป็นความดีงามทั้งหมดพอเป็นความดีงามทั้งหมด โอกาสที่จะเป็นกาลีน้อยนะแต่ถ้าบังเอิญว่าเป็นขึ้นมา ก็แก้ไขมากหน่อย นะโดยทั่วไปเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยน่าจะแก้ไขได้ไม่ยากหรอกแต่มีไม่กี่ท่านหรอกที่แก้ไขยากแต่เชื่อเถอะ ยากก็ยังแก้ไขได้อันนี้ถือว่าแก้ไขได้เพราะเกณฑ์ตรงนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีงามนะเป็นเกณฑ์ที่ดีงามนะเกี่ยวกับอสังหา หรือยานยนต์ก็ได้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า ดาวพุธเกิดทักษะเสียขึ้นมาเงี้ย นะฮะไอ้เรื่องของปุตตะเนี่ย ปุตตะอย่างที่บอกฮะ ปุตตะเนี่ย เป็นเรื่องของบุตร บริวารก็ได้นะฮะ หรือเรื่องการลงทุนใหม่ๆอาจจะมีปัญหาในการลงทุนใหม่ๆได้ พฤษภเนี่ยในเดือนกันยาถ้าเกิดพุธเสียเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสัญญาระวังให้ดีอ่ะ นะซึ่งตรงเนี้ยจะติดขัดเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างมันติดขัดอะไรบางอย่างถ้าพุธเสียนะฮะถ้าพุธเสียนะแต่ยังไงอ่ะเกณฑ์ยังไงก็ดีฮะ แต่จะมีไส้ในที่มันเสียนะฮะแต่โดยรวมเกี่ยวอสังหาหรือยานยนต์ตรงนี้ถือว่าดีนะฮะหรืออาจจะบางคนนะฮะบางคน อาจจะได้ลูกน้องใหม่เข้ามา อาจได้บุตรเข้ามา คืออาจจะมีบุตรในช่วงนี้ หรืออาจจะได้ลูกน้องในช่วงนี้หรืออาจจะได้บริวารเข้ามาบริวารเนี่ย ไอ้คำว่าบริวารปุตตะเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับ นะฮะลูกไอ้ตัวเล็กๆไอ้ลูกหมาลูกแมวตัวเล็กๆเนี่ยเอาไปรับเข้ามาในบ้านในช่วงเดือนนี้ ก็ถือว่าทายว่าดีไหมพอใช้ได้นะก็เกณฑ์อย่างนี้ก็ต้องได้แหละ ได้แหละนะบริวารเนี่ยจะเป็นลูกน้องก็ได้จะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับบริวารเนี่ยนะเอาไปเอาเด็กเอาน้องๆเข้ามา แมวเอ่ยหมาเอ่ยเอาเข้ามาเลี้ยงในช่วงนี้อ่ะก็ไม่ได้ผิดอะไรก็เนี่ยเกณฑ์เข้ามาอย่างนี้นี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือในเดือนกันยายนอย่างไทยได้อย่างฮะ พาคนรักเข้ามาในบ้านครับ นะรู้จักกันมา พอสมควรแล้ว ในเดือนกันยาเนี่ยเธอไปไหว้เธอหรือเขาเนี่ยนะเธอหรือเขาเนี่ย ไปไหว้พ่อไหว้แม่ฉันสักทีสิอะไรเงี้ยเดือนเนี้ยถึงเวลาแล้ว มาเลยมาเลยมารู้จักพ่อแม่ฉันบ้างมารู้จักพ่อแม่ฉันบ้างนะและคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะเกณฑ์เนี้ยเป็นสิ่งที่ดีที่จะเข้าไปเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ของคนที่คุณรักในเดือนเนี้ย โอเคอยู่นะผมบอกให้โอเคอยู่นะ นะฮะเพราะเกณฑ์ตรงเนี้ยถือว่าดีแหละ ผมมองดูแล้วถือว่าดี นะฮะไม่เท่าไหร่ฮะอยู่ที่ว่า พุธ อังคารเนี่ย ถ้าเกณฑ์คนรักก็ต้องดูอังคารนี่แหละนะฮะดูอังคารนี่แหละฮะแต่ตอนนี้อังคารเขาก็เดินโอเคอยู่ นะไม่ได้เกเรอะไรนะเขาเดินดีอยู่เขาเดินดีของเขาอยู่นะพอเขาเดินดีของเขา ก็ช่วงนี้ดีนะฮะ ยกเว้นทักษาเสียก็อาจจะติดขัดนู่นนี่นั่นเฮ้ยผมยังไม่ว่างฉันยังไม่ว่างเลยขอผัดไปหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย มีปัญหาอย่างเงี้ยแต่เชื่อเหอะว่าในเดือนนี้ น่าจะเข้ามาทำความรู้จักมาเคารพนบนอบผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ถือว่าดีนะฮะอ่ะเรามาดูดาวหลักกันบ้าง เสาอยู่ตรงนี้นานนี่ก็นานแต่ ราหูจะย้าย19ตุลาย้ายมาที่มีนแต่ตอนนี้วันนี้เดือนนี้เดือนหน้าก็ยังอยู่ที่เมษดิ พระรหัสเป็นใครครับมาอยู่เบื้องหลังเนี่ย นะฮะ พระรหัสมาจากมีนครับ นะพระรหัสมาจากมีนลาภผลมาสู่เบื้องหลัง แสดงว่า คุณอยู่ตรงนี้พฤษภพระรหัสมาดันหลังแล้วเอ้ยมีลาภผลมาข้างหลังแล้วจะหยิบได้ไหมนะฮะไอ้ลาภผลเนี่ยจะบอกว่าเป็นเงินเป็นทองก็ทายได้แต่จะบอกว่าลาภผลคือเงินคือทองอย่างเดียวไม่ได้ฮะ แกงถุงหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งก็ลาภผลผลไม้ช่อหนึ่งก็ลาภผลซื้อง้อมาฝากโลงลาภผลทุเรียนลูกก็ลาภผล ตำแหน่งแห่งหนก็ลาภผล <laughs> นะคำว่าลาภผลคือ สิ่งที่ได้มาแบบว่า งอกเงยขึ้นมาจากสิ่งที่ทำอยู่เช่นได้เงินเดือน 10,000 บาท เดือนนี้ได้มา 12,000 ไอ้ 2,000 อะไรลาภผลไอ้ 10,000 เนี่ยไม่ใช่ลาภผลนะไอ้ 2,000 น่ะลาภผลไอ้ที่มันงอกเกินมาที่เราควรจะได้อะ มีลาภผลมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับอสังหาหรือพันธุคือยานยนต์ด้วยบ้านที่ดินยานยนต์ นี่คือพันธุ มีเกณฑ์จะได้ลาภได้ผลเกี่ยวกับพวกเนี้ย นะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยมีเกณฑ์เด่นเกี่ยวกับ พันธุครับบ้านที่ดินยานยนต์เพราะลาภผลมาเล็งแล้วก็ราหูเป็นใครล่ะนะฮะ ราหูคือ กัมมะครับกัมมะแปลว่าอะไรกัมมะแปลว่าการงานงานที่คุณทำนี่แหละ หรือการกระทำอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องเป็นราวอะนะการกระทำอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องเป็นราวพระเสาร์ล่ะพระเสาร์มาจากมังกรครับ สุภะครับ สุภะแปลว่าอะไรฮะสุภะแปลว่าความสำเร็จ แสดงว่าการทำงานคุณมีความสำเร็จใช่ไหมใช่ครับ นะและ ความสำเร็จมาสู่การงานการงานไปอยู่ข้างๆลาภผลแต่อยู่ในภพวินาศนะ นะแต่อยู่ในภพวินาศนะวินาศนะแปลว่าเสียหายก็ได้นะครับ นะฮะ บางทีผมชอบทายเสียมากกว่าทายดีอ้าวโรคจิตไม่ใช่ ทำไมถึงชอบทายเสียมากกว่าทายดี ทายดีอ่ะ พรุ่งนี้จะได้ของดีพรุ่งนี้จะได้นู่นพรุ่งนี้จะได้ดีมะรืนนี้เดือนหน้าจะได้ของนู่นของนี้ ถ้าไม่ทายล่ะเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนหรอกครับ เกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรคุณรับได้เสมอผมเองก็รับได้เสมอฮะสิ่งดีงามมาเมื่อไหร่มาเถอะนะ <laughs> รับได้หมด แต่อะไรฮะแต่เรื่องที่มันไม่ดี อันนี้ถามว่าถ้ารู้ก่อนล่ะ รู้ก่อนก็ป้องกันก่อนสิ ป้องกันก่อนแล้วมันจะหายไปไหมไม่หายหรอกครับดวงดาวเขาว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่อ้าวไม่หายแล้วยังไงอะอย่างน้อยมันทุเลาเบาบางไหมล่ะ เช่น มีเกณฑ์ว่า จะถูกหลอกเนี้ยอ่ะเอางี้เล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งนะฮะใครฟังมาถึงตรงเนี้ย ก็ฟังต่อเถอะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง ผมทำนายท่านหนึ่ง เมื่อหลายเดือนก่อน เป็นสองแม่ลูก แม่เอาดวงลูกมาให้ดู ผมก็ดูดวงแม่ไม่มีอะไรนะแต่ดวงลูกลูกคุณจะถูกหลอกถูกโกงนะระวังให้ดี พอดีเขาไปได้เงินก้อนหนึ่งมาเข้าบัญชีลูก นะเงินถูกต้องนี่แหละ เข้ามาบัญชีลูก เขาก็ดูดวงกับผมก่อนเสร็จ เฮ้ย ผมไปทักเขาว่าลูกเขาจะมีโดนหลอกโดนโกง ตัวเลขมันก็เยอะอยู่นะเงินก้อนนั้นน่ะ นะฮะ เขาบอกลูกเขามีเกณฑ์โดนโกงก็เลย บอกให้ลูก ไปโอนเงินมาไว้ที่แม่ก่อนลูกก็เลยโอนเงินที่ได้มาน่ะให้แม่เกลี้ยงเลย ตัวเองก็ติดอยู่ไม่กี่บาทหรอก นี่และเกิดอะไรขึ้น call center ครับ นะฮะทักไลน์มาแต่งตัวเป็นตำรวจเลยเข้ามาในไลน์เปิดกล้องดูหน้าดูตากันเลยคุณนู่นนี่นั่นตามนี่แหละที่เราเคยได้ฟังข่าวคุณเป็นนู่นคุณส่งของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณมีความผิดนะเดี๋ยวผมจะออกหมายจับอ้าว ลูกเขาก็กลัวสิตกใจไม่เป็นไรถ้าคุณเอางี้แล้วกันเดี๋ยวล้มคดีให้อะไรเงี้ยโอนเงินมาให้ผมหน่อยcall center เนี่ย นะฮะลูกก็ตกใจสิ ในตัวมีเงินอยู่ไม่กี่พันหรอกฮะ โอนเกลี้ยงเลย โอนเกลี้ยงเลย พอโอนเสร็จโทรไปบอกแม่แม้แทนที่จะโทรบอกแม่ก่อนแล้วค่อยโอนโอนก่อนแล้วโทรบอกแม่นะฮะ แม่ตกใจโอ้ยดีนะ ลองคิดดูสิ เขาเสียไปไม่กี่พันหรอกครับแต่ก็เสียดายแหละ100ก็เสียดายแล้วคุณซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ตั้งหลายชามนะฮะ โดนไปหลายพันก็น่าเสียดายแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่ง เขาไปได้เงินมาก้อนหนึ่งอยู่ในบัญชีลูกถ้าวันนั้นเขาไม่ให้ลูกโอนไปไว้ที่เขา ลองคิดดูเล่นๆดูฮะ นะฮะเด็กตกใจเสียขวัญโอนอย่างนั้นน่ะ กระจายไหมผมว่านะโอ้โห นะฮะน่าจะสุดขั้วเลยอ่ะ นะฮะได้เงินมาจะเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างอ่ะนะไปได้เงินมาจะเอาเงินเนี้ยไปลงทุนอะไรบางอย่างที่ดีงาม นะฮะ จังหวะ เห็นไหมฮะ ทำนายทายทักไปเลือกทำนายเรื่องไม่ดีให้ฟังก็เลยไปป้องกันโดนไหมก็ยังโดนแต่โดนอะไรโดนน้อยกว่า โดนไหมมันโดน แต่ถ้าไม่ป้องกันเต็มเต็มผมว่าเต็มเต็มนะงานนั้นอะ แต่ทีเนี้ยโดนไปไม่กี่พันก็ โดนแหละเสียดายแหละแต่พอคิดอีกที ถือว่าฟาดเคราะห์ไปอะไรอย่างนี้ เนี่ย ปกติผมจะทายร้ายไม่ค่อยทายดีหรอกครับ ไม่ใช่ว่าเอ๊ะทายดีไม่เป็น ทายเมื่อไหร่ก็ได้ดีๆอ่ะเนี่ยจะได้โชคได้ลาภอะไรเงี้ย ไม่ทายมันก็เกิดขึ้น แล้วยังไงอ่ะคุณก็ได้ของคุณอยู่แล้วแต่ไอเดียเนี่ยหลายๆอย่างในเนี้ยหลายๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ทาย นะฮะแล้ว ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ป้องกันแล้วยังไงดีอ่ะ <laughs> แล้วยังไงดีนะฮะอันนี้คลิปนี้ก็เลยมาทายดีๆกันว่ามันมีเหรียญมีสองด้านเสมอๆครับนะเหรียญมีสองด้านเสมอๆตรงเนี้ยทายเสียก็ได้ทายดีก็ได้ทายดีเนี่ยเห็นไหมความสำเร็จมาสู่การกระทำมีการกระทำที่จะได้ลาภผลแต่ลาภผลนั้นอยู่เบื้องหลัง จะต้องไขว่คว้าเพื่อให้มันมาอยู่ข้างหน้า เพื่อให้มันมาอยู่ข้างหน้า นะฮะเนี่ยการกระทำเริ่มแล้วมีการติดต่อแล้วเพื่อจะเอาลาภผลที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมาไว้ที่ตัว เนี่ยทายดี แต่ก็ยังมีทายเสียๆได้อีกเยอะแยะเลยแต่ขอทายดีบ้างแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเดือนกันยาเนี่ยจะลองทายดีดู <laughs> เพื่อจะถูกใจหลายๆคน นะฮะแต่อย่าลืมนะทายดีอ่ะเกิดขึ้นไม่คือยังไงไม่รู้ตัวก็ได้รู้ตัวก็ได้ เผลอๆรู้ตัวเป็นทุกข์อีกเมื่อไหร่จะพุกนี้สักทีวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะเมื่อไหร่จะพุกนี้สักทีวะอะไรเงี้ยทุกข์ไหมทุกข์ทุกข์ไหมทุกข์เพราะอยากได้ไงแต่มันไม่เสียหรอกแต่ถ้าไม่รู้ตัวอยู่อ่ะมาถึงเฮ้ยก็ดีอ่ะนะบุรุษไปรษณีย์เอาของดีมาส่งโอเคก็ดีไปเห็นป่ะไม่ต้องรู้เนื้อรู้ตัวแต่ไอ้เรื่องร้ายที่ไม่ได้ทายไว้ พอไม่ได้ทายไว้ก็ไม่ได้เตรียมตัวสิกันยา ก็เป็นอย่างเงี้ย จะให้ทายดีทายร้ายด้วยอ้าวนี่ทายดีอย่างเดียวเข้าไปก็22 นาทีแล้วทายร้ายเข้าไปด้วยอ้าวซัดไปชั่วโมงกว่าใครฟังกันถึงไหมล่ะชั่วโมงกว่า ก็นั่นน่ะสินะคลิปก็ยาวไปพอยาวไปคนก็เบื่อ <laughs> นะเพราะคนฟังคลิป บางคนก็จบบางคนก็ฟังเดี๋ยวเดียวอะไรเงี้ย ฟัง 4-5 นาทียังไม่ได้จับใจความอะไรไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ นะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเดือนกันยาเนี่ยจะทาย ทุกลัคนาเดี๋ยวทายดีให้หมดเลยปกติอะถ้าย้อนกลับไปดูจะรู้ว่าไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีคนว่าว้ายแย่จังเลยมันไม่มีดีเลยเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ผมไม่ได้ทายเรื่องดีๆอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะ นะฮะ ทายทำไมต้องทาย ทายทักเอาไว้ป้องกันนี่คือหน้าที่ของหมอดู เขาทักเพื่อป้องกันไอ้เรื่องดีๆช่างมันเถอะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะคุณรับได้ผมก็รับได้ถูกไหมล่ะครับ นะฮะคลิปนี้ก็แสดงว่าจะมีลาภผลมาและในช่วงนี้ก็จะเด่นเรื่องอสังหาครับ นะจะมีบุตรบริวาร หรือ ความรักใหม่ๆ เข้ามารู้จักกับครอบครัวนี่คือความดีงามนี่คือความดีงามนี่แหละทายดีแล้ว ประมาณนี้แหละครับในเดือนกันยายนของลัคนาราศีพฤษภ สวัสดีครับผม